โอเคครับวันนี้วันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะครับ ไปเดี๋ยวเราออกกำลังกายด้วยกัน ตี 5:40 แล้ว วิ่งมาได้3 โล ก็จะถึง จุดกลับตัว ลำตะคอง จันทบุรี เจอลิงอยู่หนึ่งตัวด้วย ออกมาต้อนรับเลย อ้วน โอเคเดี๋ยวกลับตัวที่เดิมเลย ไป โอเค ก็ นี่เป็นลำตะคอง โอเค ตัว ที่กางเต็นท์ สถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง ไปกันต่อแต่ถ้าย้อนกลับไปนู้นก็ มีผากล้วยไม้น้ำตกเหวสุวัต นะครับ โอเค6 โลแล้ว จะวิ่งเข้าไปในศูนย์หน่อย โอเคครับ ใช้ได้เลย ออกมาดูเก้งน้อยกัน วิ่งใหญ่เลย โอเค วิ่งเข้ามาภายใน อาคารเรียนของเรานะ อากาศดีครับเช้านี้ ใช้ได้ ฝากด้วยพี่ ขอบคุณมากครับ เก็บไว้ระหว่างทาง ขอบคุณมากๆเลยครับช่วยกัน ครับขอบคุณครับ โอ้เยี่ยมมากเลย พี่เขาเก็บขยะเลยโอเค ดีมากครับเราเจอก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าถ้าสัตว์กินเข้าไปถึงตายตรงนี้ ไปอีกนิดนึงจะถึงแล้ว สุดยอด ไปอีกนิดเดียวนะครับเราเข้ามาข้างในแล้ว จะพามาชมนี้ก่อน ต้นไทรต้นนี้มหัศจรรย์มากนะ ดู ชอบตรงเนี้ย Amazing มากนะครับนี่ มันใหญ่นะ ไม่รู้จะเปรียบเทียบไงเพราะเรายืนไกลไง โอเค วิ่งให้ครบแล้วกัน อีกนิดเดียวจะครบ8 โลแล้วไป หนึ่งคน เป็นไงบ้าง ฮิวได้กี่โลแล้ว
3 โลครับพี่
โอ้โห3 โลยี่มากน้องเยี่ยม ไปวิ่งให้ครบ เจอน้องฮิวคนหนึ่งไม่รู้น้องเดียววิ่งมาวันนี้ เดี๋ยวอีก ประมาณ10 เมตรก็ครบ8 โลแล้วเดี๋ยวค่อย ดูดาวกลับมา โอเคให้ครบ8 โลหน่อย โอเค เดี๋ยวพอสตรงนี้แล้วกัน ปิดเลยอ่ะ ก็อยู่ที่ 8 โลกว่านะ เดี๋ยว รอ ระหว่างนี้ก็ กด นาฬิกาก่อนแป๊บนึงกำลังเซฟอยู่ ก็ เป็นเช้าที่ อากาศสดชื่นนะ ดีมากเลยวันนี้ ก็ไม่เหนื่อยเหมือนกับ วันที่แล้วนะ วันเมื่อวานนี้ โอเค ได้ 8.18 กิโลครับ โอเค น่าจะโอเคอยู่นะ ไปเดี๋ยวไปยืดเหยียด บริหารร่างกายต่อ โอเค โอเคครับก็เช้าๆนะครับอากาศดีที่ ศูนย์ฝึกเขาใหญ่นะ วันนี้วันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 ดูบรรยากาศ เตรียมเข้าแถวตอนเช้าก่อน เดี๋ยวเราไปเข้าแถวด้วยกัน โอเคครับ โอเคครับก็วันนี้เริ่มเรียนวิชาแรก ด้วยวิชาของพี่กวางนะครับ แกอยู่ ทัพเรือทัพภาคที่ 1ครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับทางทะเลนะครับ ก็หลายเคสที่เจ้าหน้าที่กำลังจะตรวจจับของได้ ก็ เป็นความรู้ใหม่ แล้วก็ เดี๋ยวทาง เจ้าท่านะครับก็จะมาบรรยายต่อ เรื่องของพวกนี้
9 ปีแล้วนะคะก็เกือบจะเข้าปีที่
โอเคครับก็ เด็กที่สาม
ก็แน่นอนมันจะแยกกันชัดเจนตรงพื้นที่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าท่านพบการกระทำความผิด
ทะเลและชายฝั่งในพื้นที่นะครับ ชื่อครูจิ๊บนะครับ
ในพื้นที่ของอุทยาน การบังคับใช้กฎหมายอะไรคะ
โอเคครับก็ช่วง ภาคบ่ายนะครับช่วงแรก ก็ได้รับการบรรยายจาก ครูกวางนะครับก็ ท่านเป็น ทหารเรือนะครับ ชื่อนาวาอากาศ ผิดจุดครับ นาวา เรียกนอแล้วกันครับ นิติรักการดีนะครับแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ยุทธวิธีต่างๆเกี่ยวกับการภารกิจของแกคือแกอยู่ศรชลนะครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับปฏิบัติการของศรชลของทัพเรือนะครับ เราเข้าใจผิดมานานนะครับนึกว่าเป็นพืชของกรมเจ้าท่านึกว่าของทชจริงๆไม่ใช่ ของทัพเรือนะครับ <coughs> ภารกิจสุดยอด <coughs> โอเค ไปดู คลาสต่อไปก็จะเป็นของ กรมประมงนะครับ ลองดูกัน
นี้พยายาม ศึกษาจุด แม่น้ำข้างหลังดูยังงงๆอยู่สงสารกัน
มาเรือการประมงนะครับ
น่าจะเป็น วนพยศใช่ไหมฮะ